จากพื้นดินแตกระแหงที่เคยพึ่งพาน้ำฝนเพียงอย่างเดียว วันนี้ชีวิตของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานม่วงเตี้ย อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี ได้พลิกฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยน้ำจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี ที่เข้ามาสร้างความมั่นคงในอาชีพ เสียงสะท้อนจากเกษตรกรที่เคยเผชิญความยากลำบากจากภาวะขาดแคลนน้ำ จะปลูกอะไรก็ต้องลุ้นฟ้าลุ้นฝนตลอด บางปีฝนแล้งก็เดือดร้อนกันทั่วหน้า ปัจจุบันพอมีน้ำจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี คุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก โดยเฉพาะภาคการเกษตร ปลูกอะไรก็ได้ผลผลิตดี ไม่ต้องกลัวขาดแคลนน้ำอีกต่อไป โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2511 ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ในการบริหารจัดการน้ำจากเขื่อนบางลาง สู่พื้นที่เกษตรกรรมในลุ่มน้ำปัตตานีอย่างเป็นระบบ ผ่านคลองส่งน้ำทั้งสายหลักและสายรอง รวมถึงสถานีสูบน้ำที่กระจายอยู่ทั่ว ครอบคลุมพื้นที่กว่า 80,000 ไร่ในจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และบางส่วนของจังหวัดนราธิวาส
น้ำคือชีวิต น้ำสำคัญมาก เพราะว่าการทำการเกษตรถ้าเราไม่มีน้ำมันก็ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้ ดังนั้นน้ำก็คือชีวิตของคนที่นี่เลยค่ะ เมื่อก่อนตอนที่เราไม่มีน้ำที่นี่เป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ยากจน เพราะว่าจะทำการเกษตรก็ต้องรอฤดูให้ฝนมา ต้องรอน้ำฟ้าน้ำฝนเพียงอย่างเดียว แต่หลังจากที่มีโครงการชลประทานขึ้นมาทำให้ชีวิตของคนที่นี่พลิกผันจากที่ไม่เคยมีอะไรก็จะมีมากขึ้น จากการทำไร่ทำนาทำสวนก็จะมีเพิ่มขึ้น เมื่อก่อนที่นี่ทุ่งที่นี่นะคะ จะเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าทำนาไม่ได้ผล ได้ก็ได้ไม่มากเท่าปัจจุบันที่เราได้มีชลประทานมา แล้วก็ทำสวนก็เช่นกัน ก็จะมีเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าไม่มีขาดน้ำ แต่ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะทำนาได้ปีละ2 ครั้ง สามารถที่จะปลูกพืชผักผลไม้ได้มากขึ้น แล้วก็การศึกษาของคนที่นี่มีปัจจัยที่จะทำให้การส่งเสียให้ลูกเรียนได้ระดับสูงๆก็มีมากขึ้น นับได้ว่าการที่เรามีคลองชลประทานทำให้วิถีชีวิตของคนที่นี่เปลี่ยนจากเมื่อก่อน เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ภาพที่เห็นยืนยันได้อย่างชัดเจน ว่าจากเดิมที่เคยเป็นเพียงทุ่งเลี้ยงสัตว์อันกว้างใหญ่ วันนี้พื้นที่แห่งนี้ได้พลิกโฉมสู่นาข้าวแปลงใหญ่เขียวขจี ที่ให้ผลผลิตงอกงามมากมาย สร้างรายได้อย่างมั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกร การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยสายน้ำจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี สายน้ำจากโครงการไม่เพียงแต่ช่วยให้เกษตรกรทำนาได้ถึงปีละ2 ครั้งเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้เกษตรกรปลูกพืชผักผลไม้ได้ตลอดทั้งปี สร้างความหลากหลายของพืชผลและเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนได้อย่างยั่งยืน ในขณะที่พี่น้องเกษตรกรในจังหวัดปัตตานีได้รับอานิสงส์จากระบบชลประทานที่เข้ามาช่วยจัดสรรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ทำการเกษตรได้อย่างมั่นคง แต่ในอีกมุมหนึ่งของพื้นที่ใกล้เคียงอย่างจังหวัดยะลา เกษตรกรจำนวนมากยังคงต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของน้ำ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการทำมาหากิน สถานการณ์น้ำจังหวัดยะลาแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เกษตรกรยังคงต้องพึ่งพิงแม่น้ำปัตตานีเป็นหลัก และยังต้องแบกรับต้นทุนที่สูง เพราะต้องสูบน้ำเพื่อดึงน้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูก เนื่องจากไม่มีคลองส่งน้ำในการกระจายสู่พื้นที่อย่างทั่วถึง วิกฤตนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเร่งด่วนที่ต้องพัฒนาระบบชลประทานที่มั่นคง และยั่งยืนของจังหวัดยะลา เพื่อสนับสนุนการปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นๆ สร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับเกษตรกรในระยะยาว นายดโรหะแซะแง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลบานังสาเรง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เปิดเผยว่า ปัจจุบันเกษตรกรจังหวัดยะลากำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ เพราะมีการขยายพื้นที่ปลูกทุเรียน ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญเพิ่มมากขึ้น ปัญหาขาดแคลนน้ำจึงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญของชาวสวน ผู้ใหญ่บ้านดโรหะ เน้นย้ำว่าน้ำคือปัจจัยหลักของสวนทุเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฤดูแล้งที่ทุเรียนต้องการน้ำอย่างมาก ถ้าไม่มีน้ำเพียงพอ ผลผลิตก็จะไม่ดีหรืออาจเสียหายได้
ในการปลูกทุเรียนน้ำปัจจัยหลักก็คือความสำคัญที่สุดในการปัจจัยในการบริหารจัดการระบบน้ำต้องมีน้ำอันดับแรกส่วนทั่วไปนะครับจะเป็นน้ำบึงของบงโครงการพระราชดำริแล้วก็บึงแม่น้ำปัตตานีเป็นส่วนใหญ่นะครับมี2บึงบึงโครงการพระราชดำริหมู่ที่3แล้วก็ แหล่งน้ำปัตตานีนะครับที่ใช้เพื่อการเกษตรโดยตรงส่วนอยู่ริมแม่น้ำก็จะใช้ดูดจากแม่น้ำปัตตานีเข้าสู่แปลงสวนทุเรียนของเกษตรกรในพื้นที่ ใช้ปั๊มหรือว่าใช้เครื่องดูดนะครับเบนซินค่าใช้จ่ายในการใช้ถ้าใช้เครื่องดูดน้ำเนี่ยก็จะใช้ต้นทุนสูงเพราะว่าต้องใช้น้ำมันประมาณ500 บาทต่อวันที่ต้องใช้จ่ายในการใช้ปั๊มใช้เครื่องแล้วก็ สูบเข้าไปแล้วก็ในสวนเรานะครับประมาณวันหนึ่งใช้500 บาทเดือนหนึ่งก็10,000ต้นทุนสูงมากตอนนี้ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เรา ต้องไปหานะครับ
ปัจจุบันชาวบ้านหวังเพียงพึ่งน้ำจากบึงบงอ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ขนาด 40 ไร่พื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลบันนังสาเรง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งเคยเป็นแหล่งน้ำสำคัญหล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้าน และพื้นที่เกษตรกรรมมาอย่างยาวนาน แต่ในบึงบงอก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในช่วงฤดูแล้ง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพืชเศรษฐกิจหลัก อย่างทุเรียน ยางพารา และพืชผลทางการเกษตรอื่น ๆ ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
สมัยก่อนก็เลี้ยงปลาแต่หลายปีแล้วไม่ได้เลี้ยงนี่ว่าน้ำมันแห้งก็ให้โครงการมาช่วยตอนนี้ก็นั่นแหละที่น้ำมันแห้ง เลี้ยงไม่ได้น้ำไม่เข้า พอน้ำท่วมเข้าก็ ไหลออกไป พอดีน้ำไม่ติดรายได้ก็ได้เหมือนกันนะ ปีละเป็นหมื่น50,000บางทีก็ได้50,000กว่าแล้วตอนนี้ก็อด ไม่ได้สบาทเลยเอาน้ำมา แม่น้ำ ปัตตานีไหล เข้ามาเนี่ยจากนี้ถ้ามีโครงการมีน้ำเราจะได้เลี้ยงปลาและก็จะได้มีการเลี้ยงวัวแล้วก็ปลูกอะไรพวกผักอะไรพวกนี้ตามฤดูกาลอันนี้น้ำไม่ค่อยมีถ้าโครงการมีก็โอเคถ้ามีน้ำก็จะเลี้ยงปลา ก็ มีรายได้เพิ่มขึ้น
ในส่วนการ ใช้เครื่องที่โครงการที่จะลงที่กรมปีนังนะครับ ทางกลุ่มเราเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรโดย ใช้ระบบน้ำปล่อยเข้าในแปลงของเราได้ ซึ่งความต้องการจริงๆในพื้นที่หมู่ที่3ตำบลบานังซารีในช่วงเมษานะครับเมษาน้ำแล้งเพราะว่าช่วงนั้นจะขาดน้ำ ก็เรามีบึงโครงการพระราชดำริผมต้องการให้เขื่อนจากกรมปีนังเข้าสู่บึงโครงการพระราชดำรินะผู้ใหญ่จะเป็นที่ แหล่งเก็บน้ำโดยตรงถ้ามีโครงการที่เขื่อนจากกรมปีนังมานี่มันพอดีกับที่กลุ่มเราต้องการน้ำพอดีไปเข้าสู่ในบึงโครงการพระราชดำริบึงบงของพื้นที่หมู่ที่3พอดีนะครับเพื่อการ เลี้ยง เข้าสู่ในพื้นที่หมู่ที่3ส่วนใหญ่ก็ทำเกษตรด้านผลไม้โดยตรงนะครับอาชีพหลัก จำเป็นที่สุดต้องการใช้น้ำนะครับ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมานะครับน้ำส่วนใหญ่เนี่ยแล้งจัด น้ำบึงก็แห้ง ดูดที่โครงการพระราชดำริแห้งตื้นเลยฮะไม่มีน้ำเพราะว่าชาวบ้านแย่งการดูดไปใส่ในส่วนเพื่อเอาตัวรอดเพื่อให้ลองเลี้ยงจาก ทุเรียนเราไม่ให้ตาย ถ้ามีโครงการดีๆของภาครัฐมาช่วยให้เกษตรกรเนี่ยในพื้นที่ตำบลบานังซารีจะขยายเพิ่ม ปริมาณ 2 เท่าถ้ามีน้ำครบน่าจะดีขึ้นแล้วก็ยกระดับเพิ่มรายได้จากเดิมนะครับในส่วนของที่กลุ่มของเกษตรกรที่มีการปลูกทุเรียน น่าจะเห็น 100% นะครับในการช่วยเหลือเกษตรกรในการปลูกทุเรียน พืชเศรษฐกิจนะครับ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านตำบลบันนังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงน้ำเพื่อการเกษตร พวกเขาพยายามทุกวิถีทาง แต่ความพยายามเหล่านั้นไม่สามารถตอบสนองความต้องการใช้น้ำได้ทั่วถึง สถานการณ์ที่น่ากังวลนี้กำลังจะเปลี่ยนไป หากโครงการประตูระบายน้ำกรงปีนัง สามารถดำเนินการแล้วเสร็จ โครงการนี้จะเข้ามาเป็นเส้นเลือดหลักในการส่งน้ำที่จะหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตร และชีวิตของชาวบ้านในจังหวัดยะลาได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะช่วยพลิกฟื้นจากความแห้งแล้งไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ทำให้พื้นที่การเกษตรกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พลิกฟื้นแหล่งน้ำธรรมชาติให้กลับมาใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพ ไม่เพียงแค่ภาคเกษตรกรรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภาคปศุสัตว์และการอุปโภคในครัวเรือนของชาวบ้านได้อย่างครอบคลุม และที่สำคัญจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน สร้างความมั่นคงทางน้ำและอาชีพให้ชาวยะลา โครงการประตูระบายน้ำกรงปีนัง จึงเป็นกุญแจแก้แล้งยะลาที่สำคัญ ที่จะมาช่วยบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำปัตตานี ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บรรเทาปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน และเพิ่มพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์จากชลประทานกว่า 63,100 ไร่ ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำฝนเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น โครงการนี้จะเข้ามาพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำปัตตานีให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทำให้สามารถควบคุมปริมาณน้ำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำได้อย่างเป็นระบบ ทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำมากหรือน้ำน้อยก็ตาม ประตูระบายน้ำกรงปีนังจะเป็นแหล่งน้ำสำคัญเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชน และภาคการเกษตรของจังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียง โครงการนี้จะเข้ามาสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนทางน้ำให้พี่น้องประชาชนจังหวัดยะลาอย่างแท้จริง